เดี๋ยวภาวนาอย่างเดียว แต่มันเบื่อนะ เหมือนเมื่อก่อนมันมีอยู่แล้วบ้านเรา สถานที่อยู่ที่มีครูบาอาจารย์อยู่ที่สงบ ขี้เกียจด้วย ขี้เกียจเดิน ก็ไม่รู้
ขณะนี้เดินลงภูนะครับ กับครูบาอาจารย์ สูงมาก พระอาทิตย์ใกล้สว่างแล้ว ต้องบิณฑบาต หนักทรหด ไม่รู้จะว่ายังไงดี บรรยากาศครับ ขึ้นภูลงผา พระอาจารย์เพิ่นลงก่อนแล้วครับ หนักมาก ว้า ที่นี่ที่วัดดอยสวรรค์ทับไฮนะครับ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู เจ้าอาวาสคือหลวงปู่คำปน กันตวัณโณ ลงบิณฑบาตข้างล่างครับ โอ้ ไม่รู้ว่าขาขึ้นจะขึ้นไหวหรือเปล่าครับพี่น้อง โอ้ นก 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 โอ้ โอ้ วันนี้วันพระนะครับ วันลอยกระทง ทำบุญกับหลวงปู่สักหน่อย อาชีพสังกะรีก็ลำบากหน่อยนะครับ อุปัฏฐากครูบาอาจารย์ครับผม โอ้โห สูงมากเลย โอ้โห โอ้ เอ้ย ที่นี่ได้บุญเต็มๆ ครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ความเหนื่อยมันเข้าสู่จิตสู่ใจ มีแต่พุทโธอย่างเดียวครับพี่น้อง ญาติธรรมทั้งหลาย ใครอยากมาปฏิบัติธรรมที่นี่ก็มาได้เลยนะครับ มาด้วยใจ ใจต้องสู้ ถ้าไม่ทุกข์ก็ไม่เห็นธรรม โอ้โห ลำบากมากครับ เหนื่อยมาก พุทโธตั้งแต่ต้นจนจบครับพี่น้อง โอ้ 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 โอ้โห ชันมากนะครับ ชันมากเลยครับ โอ้ โอ้ โอ้ย อย่าให้เจ็บแข้งเจ็บขาเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อ โอ้ ปวดขาเนี่ย มาบิณฑบาตกับหลวงปู่ครูบาอาจารย์บ่ได้เด้ โอ้ โอ้ แต่โขดหินงามผาครับ โอ้ ลำบากมากมาก โอ้ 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 ขาลงยังลำบากขนาดนี้เลยครับ ขาขึ้นจะขนาดไหน ขึ้นภูสูงชันมากครับ นู่น ที่บิณฑบาตไกลมาก ออกมาจากวัดตี 5 ครึ่ง บรรยากาศเก่าๆ ครับ คิดไปเลยครับ ย้อนหลังประมาณ 20 ปี หลวงปู่เพิ่นอยู่ที่นี่มา 20 พรรษาแล้วครับ 20 ปี ความทุกข์ยากลำบากไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ความลำบากของเพิ่นครับ อดทน พระแท้ที่หาดูได้ยากครับ ยุคนี้สมัยนี้ โอ้ โอ้ รองเท้าต้องเป็นรองเท้าพระเท่านั้นนะครับ เท้าดาวเทียมพัสลอนเท่านั้นครับ อย่างอื่นไม่ได้เลย เพิ่นไปแล้วครับ เพิ่นไปแล้ว สังกะลีเดินไม่ทันเพิ่นแล้วครับ ไปไวมากเลย นู่นครับ ข้างบนยอดภู เดินบนสันเขาอีก 2 กิโล ถึงจะถึงศาลา โอ้ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ นะครับ นี่ก็ต้องทน เพราะความจนมันน่ากลัว จึงได้แสวงเข้าสู่หาธรรมะ รักษาจิตใจ เกิดมาเป็นคนทุกข์คนยากจั่งซี้ล่ะ พี่น้องเอ้ย บ่ทุกข์ก็บ่เห็นธรรม ผู้ใดมีโรคประจำตัวนี่หมดสิทธิ์นะครับ ไม่สามารถขึ้นหรือลงได้ บนยอดเขา เขาภูเก้านะครับ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำ เป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับผม เห็นริบหรี่ลำไร ถ้าอยู่บนวัดหรือหน้าผาข้างบนวัดก็จะเห็นชัดเจน หลวงปู่คำปน กันตวัณโณ อายุ 61 ปี 41 พรรษา เพิ่นมาอยู่ที่วัดดอยสวรรค์ทับไฮนี้เป็นเวลา 21 ปีแล้วครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ได้ยังไงครับ ความทุกข์ความลำบาก อดทน หาที่ไหนยากไม่ได้อีกแล้ว ที่วัดก็สัปปายะ ดูจิตดูใจตัวเอง ปิดวาจาได้ทั้งวันนะครับ ทั้งเดือนทั้งปี เพราะว่าเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งจะมีลูกศิษย์หรือญาติโยมขึ้นมาหาเพิ่นอยู่ประมาณไม่เกิน 20 ท่านนะครับ แต่ลูกศิษย์ท่านแต่ละคนมีแต่ระดับ VIP ทั้งนั้นเลย เพิ่นหลบลี้หลบเร้นผู้คน ไม่สุงสิงกับใคร ไม่รับกิจนิมนต์ โดดเดี่ยว ขณะนี้เป็นเวลา 6 โมง 15 นาที ลงมาตั้งแต่ตี 5 ครึ่ง 5 ครึ่ง 6 โมง 15 โอ้ เกือบชั่วโมงแล้ว ยังไม่ถึงที่บิณฑบาตเลย โอ้โห สูง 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 โอ้ สังกะรีเริ่มไม่ไหวแล้วครับ เริ่มจะเป่าปากแล้วครับ เริ่มจะร้องเจี๊ยกเหมือนลิงแล้ว ใครอยากมากราบท่านก็มาได้นะครับ ที่วัดดอยสวรรค์ทับไฮ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ที่ภูเก้าครับ สันเขาภูเก้า โอเคนะครับ ขอจบภารกิจเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้แบตกำลังจะหมดแล้ว ขอบคุณครับ สาธุทุกคนด้วยนะครับ